อ่ะเดี๋ยวต่อไปฮะเราจะเป็นการแข่งขันในรุ่นของคลาส A
อ๋อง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 เอาเอาเอาวิทยุที่น้องถือหน่อย
ค่ะ
ที่น้องไลน์แมนอะเอามาให้พี่อ๋องตัวหนึง
เอาละค่ะผู้เชิญรางวัลนะคะ ยังอยู่หรือเปล่าคะผู้เชิญรางวัลนะคะ หยิบรางวัลนะคะ ถือรางวัลลงไปข้างล่างเลยนะคะแชมเปญอยู่ไหนเอ่ยแชมเปญอยู่ไหน
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋ง ดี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 
อ่านะคะเชิญเลยนะคะ รางวัลนะคะแชมเปญด้วยนะคะ
ต้องต้อง warm ไว้หน่อยนะพี่ เดี๋ยวค่อยดับมันงั้นถ้ายังไม่ลงก็ warm ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวก็ดับพี่
นะคะนี่นะคะพี่อ๋องค่ะรบกวนหยิบแชมเปญกับหนูไปสักนิดนึงนะคะเขาบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดเขย่าเราไม่หมดนะคะน้องออยยินดีรับต่อนะคะ
ขอขอทางให้ถ้วยรางวัลออกมาหน่อยครับ โทษนะครับโทษนะครับถ้วยรางวัลโดนบังหมดแล้วครับ
นะคะหนักมากๆเลยนะคะ กับแชมเปญขวดนี้นะคะ
เอางี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมฮะ คุณคิดว่าใครชนะ
นี่นะ
ถ้าเพชรจ้าฮะขอเสียงตบมือ
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาดีมันเรียกเสียงตบมือได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะใจเย็นๆฮะ
เฮ้ยเคย มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ
แล้วถ้าเป็นเป็นคุณบอยฮะ คุณบอย
ขอเสียงปรบมือให้พี่บอยด้วยนะคะ โอ้โห
เฮ้ย บอยยี่สิบบอยยี่สิบ
จริงๆ อยากเดินเข้าไปใกล้มากกว่านี้นะคะ เพราะตอนนี้
แล้วคราวนี้ครับคราวนี้ฮะ
ค่ะ
ผมต้องถามนักแข่งบ้างว่า คุณคิดว่าใครเข้าเออเริ่มจากนี่ดีกว่าคุณบอยดีกว่าฮะคุณคิดว่าใครเข้าฮะ
ค่ะ
ตัวคุณเองอะคุณคิดว่าเข้าหรือเปล่า
ผมว่าแมนยูน่าจะเข้านะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคุณนอกเรื่องนะเนี่ยเฮ้ยอ่าเอาต่อไปต่อไปอ่ะคุณเพชรฮะ
คงเป็นพี่บอยครับ
โอ้โห
โอ้โห หน้าตาดีนิสัยดีด้วยเวย
ถล่มตัวเหลือเกิน
จริงๆนะคะ พี่อ๋องขาแลกที่กันไหมคะ
ถล่มตัวเหลือเกิน
จะแลกที่กับหนูไหมคะ หัวใจของหนูตอนนี้นะคะแบ่งครึ่งให้สองคนนี้นะคะ
กรรมการว่าไงฮะกรรมการว่าไงครับ กรรมการว่าไงครับ
ผู้เชิญรางวัลนะคะ
โทษนะครับ ขอขอออกนิดนึงครับ
อยู่ไหนเอ่ยนะคะ รับแชมเปญจากดิฉันไปด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณการบินไทยนะคะ ที่ให้แชมเปญขวดนี้มาด้วยนะคะ ถ้าไม่หมดนะคะ น้องออยยินดีรับต่อนะคะกับแชมเปญขวดนี้นะคะ
อะไรครับเชิญฮะ
อีกสักครู่นะครับ ใจเย็นครับจะมีโชว์ทะลุโลกมาแล้วครับ
โตฮะโตโต
โตซีรีส์ฟู
โตแฮงแมนฮะ
อ้าวย้ายค่ายแล้วลืมอ่ะกรีนครับ น้องกรีนครับ
โอเคฮะอเล็ก
สกรีนกาลาดครับ เชิญด้วยครับ
อเล็กฮะ
นะคะรางวัลนะคะด่วนๆเลยนะคะ ตอนนี้รอท่านอยู่นะคะ ประมาณ 38 ล้านชีวิตนะคะ
น้องกรีนไปที่โพเดียมนะครับ
รางวัลนะคะ ผู้เชิญรางวัลด้วยนะคะ 38 ล้านชีวิตที่ยืนอยู่ตรงนี้รอท่านอยู่นะคะ อยู่ไหนเอ่ยนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบ 38 ล้านชีวิตรอท่านอยู่นะคะ รางวัลนะคะอยู่นี่นะคะ
โตครับโตครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะจอดรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ใครจะเชิญ พี่เอก
จอดรอนะอ้าวน้องกรีนนะครับน้องกรีนมาฮะน้องกรีนมาฮะถูกใจน้องกรีนตบมือหน่อยเอออายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะโกงไอ้นี่โกงอายุ
โอ้โห เด็กนรก
โอ้โห
เหนือธรรมชาติครับ
เหนือธรรมชาติฮะถ้าธรรมชาติเขาไม่ขับมาอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับ
สุดยอดครับอดใจรอสักครู่ครับ
อดไม่ไหวค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ใส่รองเท้า รีบเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเป็นผู้เชิญรางวัลให้เองนะคะนะคะ วันนี้พี่ติ๊กไหนนะคะพี่ติ๊กกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าพิษออยแล้วกัน
เดี๋ยวต้องขอรบกวนนะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัดชัยอีกทีนึงนะครับ
สักครู่นะคะน้องออยกำลังสับสนว่าไหนถ้วยหนึ่งถ้วยสองถ้วยสามอ่าอยู่ในมือนะคะ เป็นลำดับที่สามนะคะรองเท้าก็ไม่ใส่ต้องขออนุญาตนะคะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ที่หนึ่งนะฮะ เอาไปใส่ให้โอ่งไปเลยฮะ
ค่ะ
ท่อยางนะฮะ
ค่ะ
ท่อยางสิบท่อนเลยฮะ
ใส่ถึงรถข้างๆได้เลยครับ
เอาเป็นว่าใครจะเป็นคนประกาศเอ่ย เอาเป็นว่าที่สามดีกว่าไหมคะที่ฉันแล้วนะคะ กับหมายเลข
โอเค เดี๋ยวให้อเล็กดีกว่า
อ่ะ
เราให้เกียรติชาวต่างชาติที่มาร่วมงานในวันนี้หน่อยฮะ
นะคะอ่ะ
อ่าขอขอเชิญน้องเคนก่อนครับ ที่สามครับ
อ่ะน้องกรีนครับน้องกรีนฮะ
เอาละค่ะมา
อ่าสามคนมาเลยข้างหน้าครับ
ลำดับที่สามนะคะใน
น้องกรี
สามคน
คลาสนี้ได้แก่
นครับขอเชิญนะ
มาข้างหน้า
น้องกีนจากสกรีนกาลาดค่ะ
เดี๋ยว
โอ้
มา
สามคนครับ
มา
มามา
สามคนครับ
เลยค่ะมาเลยค่ะ
นักแข่งครับ
สามคนมาเลยครับเดิน
มาเลยนะคะ
ขยับมานี่เลยครับขยับมา
มาทั้งสามคนเลยครับ
น้องกีนนะคะเชิญขึ้นโพเดียมได้เลยนะคะ
นี่เลยฮะ น้องเดี๋ยวน้องกรีนจะเหงาฮะมา
อ่ามาน้องกีนอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นเองนะคะ กับน้องกี
กินกิน
ทั้งสองท่านนี่อยู่ตรงนี้ก่อนฮะ
นนะคะ
กินกินกินยืนที่หนึ่งเลย ยืนที่หนึ่งเลย
เออเอายืนที่หนึ่งไปเลย
อ่าเชิญขึ้นเลยค่ะอ่านะคะ
โอเคอ่ะเอามาขึ้นมา เอาเอาจบจบจบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าขอเชิญท่านอาจารย์นะคะ
อ่ะ
เป็นผู้มอบรางวัลนะคะ
อ่า
เชิญเลยนะคะ
เดี๋ยวยืนหล่อๆไว้ก่อนฮะเดี๋ยวดู
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ถ่ายรูปนิดนึงครับ
แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวสักครู่นะสำหรับคลาสมีนะทั้งสองท่านนี้เราจะรู้ว่าใครเนี่ย เป็น the winner ในคลาสนี้นะฮะเดี๋ยวให้อเล็ก
อ่ะขอสองคนมายืนข้างหน้าโพเดียมนิดนึง
อ่ามายืนข้างหน้าหน่อยครับ
ยืนข้างหน้านิดนึง
เดี๋ยวให้มิสเตอร์อเล็กนะฮะ มิสเตอร์อเล็กจะเป็นคนบอกนะฮะวันนี้ขอซาวแท็กนิดนึงนะฮะ
Um, that was very exciting. It was very hard to choose who the winner was.
ค่ะ
I think we all know the winner, and that is number 63.
เอา ติ๊กแล้วเอาติ๊กแล้ว
หกสิบสาม
แย่ สุดยอดโอ้ยมาแล้ววิวสเปคมาแล้ว
โอ้ แตกแล้วนะคะกับมิสเปค
มาแล้ววิวสเปคแจกแล้วแม่คนหน้าตาดีมันมีชัยกว่าครึ่งเลย
แต่ก็ต้องขอปรบมือให้บอยทีเจด้วยครับ
กับลำดับที่สองนะคะในรายการ
เฮ้ย เราตั้งแต่ทุกท่านเลยนะฮะ
อ่าขึ้นโพเดียมได้เลยครับ
นะคะทีมนะคะ
เอาขึ้นโพเดียมเลยดีกว่า เดี๋ยวมอบรางวัลเลย
อ่าขึ้นเลยนะคะ
เอ้ยได้ข่าวว่าที่หนึ่งนี้แล้วนะรับท่อยางไปสิบเส้น
อันที่สอง
สิบวงเลย เอาไปใส่อินเตอร์ใส่ข้อตรงข้อต่อท่อน้ำมาใส่ไปเลยฮะเต็มที่ฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงครับ ถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
อ่าโอ้โหเว้ย ไปจองไว้
โอเค เดี๋ยวสักครู่ขอพูดด้วยนะครับ
อ่านี่คือจากที่หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวโอเคฮะท่อยางจากสหยนต์นะเขาจัดให้นะฮะสิบเส้นนะ
รบกวนนิดนึงนะคะเพลงมันนอก
สหยนต์เขาจัดให้เลยฮะ
เปิดทำเป็นไม่เป็นนะคะ
คนนี้ก็ทำได
เดี๋ยวออกค้รับออกครับสักครู่ครับ เดี๋ยวอเล็กเขาจะพูดอะไรด้วยสักนิดหนึ่งครับ
โอเค
Number 98. How do you feel about today?
แย่
อ่ะ
Everything is guys awesome. It smells splendid, but it's all time they just one meal eating. Oh, that's why it's all finish seconds. Okay, I do my best. Thank you.
Congratulations.
อ่านะคะขอขอบคุณด้วยนะคะ คุณบอยนะคะ
เยี่ยมมากถ่ายรูป
การบินไทยนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่อีกสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
มาครบฮะลูกเสียงกลิ่นซับมาหมดเลยฮะ
นั่นค่ะอ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ เมื่อกี้ยางนะคะ เมื่อกี้ขอยืมยางนิดนึงนะคะที่มอบไปนะคะ เส้นหนึ่งนะคะอยู่ข้างหลังนะคะ ทางวิวสเปคนะคะจะทำการมอบยางนะคะ ให้ผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ในการแข่งขัน Drift มีพัทบีวันนี้นะคะ ก็คือน้องเพชรนะคะสังกัดวิวสเปคมอเตอร์สปอร์ตนั่นเองนะคะ โอ้โห
อ่านี่
โอ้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 
ยืมยางฮะ วันนี้แจกจริงนะรบกวนท่านดรศาสตราจารย์นะฮะจัดชัยด้วย
โอ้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 
อุ้ย <laughs> นี่เลยฮะ นี่ตัวจริงเสียงจริงฮะ คุณแจ็คฮะ คุณแจ็คจากวิลสเปคฮะมอบยางกับเจ้าเพชรจ้าเลยฮะ เอ๊ะตบมือให้เขาหน่อยเฮ้ยโอ้โห
โอ้
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมมาร้อยเมตร ผมมาร้อยเมตร
ไม่บอก
ผมทันนะ
เชื่อไหมครับ
ผมทันนะ
พี่พีระอย่างนี้แหละครับพอเห็นถือขวดแชมเปญครับผมร้อยเมตรแรกครับ
สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับคุณแจ็คนะฮะแหม
ถ่ายรูปนะครับอ่าสักสักครู่นะครับ
อ่าแล้วค่ะนี่คือ
สุดยอดเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไรสมหน้าผู้ได้รางวัลนะคะชนะเลิศ.